สวัสดีครับผมวันนี้พามาที่อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารนะครับ
มีหมอกด้วยครับ
ที่ผามออีแดงนะครับ
เอาควันออกปาก
ตอนนี้ลมแรงมากเลย เนี่ยคือภาพบรรยากาศข้างล่างฝั่งประเทศกัมพูชานะครับ
เดี๋ยวเขามากางเต็นท์นอนวะ เฮ้ย
ลมแรงมากเลย
อุ้ยป้าหนาวเลยวะ
<laughs> ไม่พูดพาเขาไปทั่ว
เอาไม่พี่ตะ
อ้าวยิ้ม
ไม่ แดงหมดเลย
วายตู ไปไหน วายตัวเล็ก เนี่ยตัวน้อย ตัวเล็กน่ารัก
นี่ไง
ครับ ผมก็ได้พาเดินมาดูภาพสลักนูนต่ำนะครับ เนี่ยนะครับ รูป1,500 กว่าปีนะครับ เป็นภาพแกะสลักสมัยโบราณ น่าจะสร้างขึ้น ช่วงสร้างเขาพระวิหารนะครับ อยู่3องค์ด้วยกันนะครับ เอาหันมายิ้ม
คุยเลย
ไม่มีขายมาม่าว่ะตรงนี้ เขาพระวิหาร
นะ
นู่น
เออนี่วันเดนี่คุยเตา
นี่ไง
เออพระตาจามัน
เอหลีตี
คุยตั
นี่ก็จะเป็นกล้องส่องเขาพระวิหารนะครับ
เล็กมาก เราดาวงาม มันเป็น เรามือดวงจันทร์
จะเป็นภาพเขาพระวิหารนะครับ
เคยยัง
ใช่
เอาผมบิดเอาตัวที่มันจะต้นนี่ท่าน ที่มันจะตะมือข้างในกรอม
เราไม่ลงไปสถูปดูสถูปคู่ดีกว่า